สวัสดีครับ เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะฮะก็กลับมาอีกแล้ว มาต่อกันเลยครับ
Hello
เราก็อยู่กับคุณวีวีแล้วก็คุณอีอี
Hello
<laughs> คุณบีวีและอีอีแล้วก็พีพี มีคนไปนี่นะเฮ้ยแบบพี่วีตอนนี้รู้สึกว่าพี่วีวีเขาจะอ่านคอมเมนต์วีเขาปลื้มครับปลื้ม
เฮ้ย
อะไร
เขินอ่ะ
ลูกวัวหลุด
เอ้าเฮ้ย
อืมเห็นหลุดเมื่อกี้
เอาดันทำมาดัน
อ้าวตีเลย
นั้นเรามานานตื้อ
อย่า วีเขาอ่านคอมเมนต์ของคุณผู้ชมหมดแล้วครับ
ก็
อ่านหมดนะฮะอ่านหมดอะรีบใครอยากให้คุณวีอ่านอะไรยังไงพิมพ์กันมาเยอะๆนะฮะคุณวีเขาจะได้แซวกันพิมพ์กันมาเยอะๆเลยนะเราจะได้พูดถกเถียงกัน
เขินครับ
เฮ้ยลูกเอ้ยวัวตัวเดียวไม่เป็นไรหรอกเพราะเราก็อยู่ในภายในนี้เราไม่มีอะไรหรอกโอเคฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าเราก็กิจการเราก็ไปได้ด้วยดีนะครับเห็นว่า
เอาเราขายอะไรเหรอครับลุง ฮะ
<laughs> เฮ้ยอย่าเอาแล้ว
กิจการ กิจการเราขายดีนี่เราขายอะไรอยู่ครับ
เราหมายถึงแบบว่าธุรกิจเติบโตไงฮะคือผมก็รู้มันไม่ได้ขายโอเค คุณเอ็มผม
ผมอยากรู้ว่าลุงขายอะไร
โดนแน่ก็ผมไม่ได้ขายอะไรแต่ผมพูดเฉยๆให้มันดูแบบยิ่งใหญ่เหมือนขายอ่ะฮะ
ก็คนเขาข้องใจ
รู้จักเท่าแก่น้อยเปล่า
คนมันข้องใจอะลุง โอเคไม่ซักก็ได้เดี๋ยวขอเอาต้นไม้แป๊บนึง
อ่ะไม่ซักเหรออ้าวแล้วทำไงอ่ะจะทำไงถ้าไม่ซัก ผ้าก็เน่า
ก็รีดไง
ไหนลองพิมพ์นี้กี่วิขึ้นทดสอบก่อนว่าแหลกหรือเปล่าเฮ้ยตัดไม้ตรงนี้อีกแล้วตัดให้หมดนะถ้าตัดคือตัดให้หมดเลยนะ
ครับครับ
อย่าตัดตรงนี้นะพอแล้ว
ก็มันใกล้อ่ะ
ครับผมครับครับ
เอ้ยตรงนี้อ๋อผมกั้นไว้นี่หว่า
คุณวีลืมแล้วจะบอกว่าอะไรคุณวีรู้สึกว่าคุณวีเขาจะ พอหลังจากที่อ่านเขาหลังจากที่เขาอ่าน
หนังสือครับไงนะ
อะไรนะ
หนังสือจำไม่ได้เลย
มีหนังแล้วก็มีโอ้โหคุณ
มีหนังแล้วก็มีสื่อใช่ไหม
<laughs> เออ
ยกเตะ
มีหนังพอมีหนังก็มีไอ้นี่ไง มีภาพยนตร์ไอ้อันเดียวกันนะ นี่ผมเล่นอะไรเนี่ยมุกไม่หาพาเพื่อนเครียด คุณวีฮะคุณไปอยู่ตรงนั้นผมรับประกันว่า โอ้โหมันช่างกล้า
เจาะเจาะเจาะจิ้ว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  อืม
อะไรฮะ
เดินแบบแคทวอล์ก แนวเดิน โอ้ยหลุด
<laughs> แคทวอล์ก แมวเดินแมวเดิน เอ้ยงั้นตรงนี้ผมก็ไม่ต้องทำแล้วสิโอเคเดี๋ยวผมขยายไป
ทำอะไรต่อดีเดี๋ยวผมเปลี่ยน
อาณาเขตก่อน
texture
เดี๋ยวไม่ก็คือว่าเดี๋ยวเราลงไปบุก dungeon ต่อไงไม่ก็คือเราหาเสบียงอะไรให้เรียบร้อยอ่ะพอหาเสบียงเรียบร้อยเราก็บุกนรกกันเลยดีกว่า นั่นคือเป้าหมายเรา นั่นคือเป้าหมายเราที่เราต้องเผชิญกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำ
องค์เพชรนี่ยังไม่มีเลยนะ
เอ้ยรู้สึกว่าเพชรผมทำเพชรคือผมได้ประมาณ3อันไงแล้วผมมาทำ pickaxe ไงเพราะว่าผมทำประตูนรกผิดไง ก็เลยต้องพลาดเอาเป็นว่าตอนนี้เราลงไปหาเพชรหาอะไรเป็นยุคเพชรก่อนครับ ยุคคุณเพชร
เพชรอะไร
อย่านะฮะไม่ดีไม่ดีไม่เอา
โอเคครับผมจะไม่ซักอะไรมากครับ
คุณจะทำอะไรทาทูทาทู
ยาหมองครับผม
โอเค แป๊บนึงนะฮะผมรู้สึกว่าผม เฮ้ยเอิร์ธ ผมเสียงพวกคุณมันเบาเบาผมเลยเร่งแล้วโอเค คุณวีพูดหน่อยฮะ
ฮัลโหล
โอเคฮะเบาแล้วฮะเอ้ยดังแล้วฮะ
เมาแล้วฮะ
เบาแล้ว โอเควีอยู่ไหนครับวี
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ไป ต่อกันเลยจ้ะ
ผมจะทำที่ขุดแป๊บนึง
ที่ขุดตูมี
อ๋อ
pickaxe เป็นเพชรละ เดี๋ยวต้องทำที่เป็น shovel ทำ shovel ก่อนแป๊บหนึ่ง
น้ำชเวฟ
shovel
อ๋อ นึกว่าลุงหิวน้ำ
ตลกเลยฮะ ผมลืมแล้วเนี่ยโหมีคนพูดถึงคุณอะไรสักอย่างเนี่ยว่าพี่วีเอาลุงพีกับเอ็มแล้วก็พี่วีรวมกันเป็น
ไปจะอุด
MVP ผมนึกถึง MVP แล้วผมนึกถึงไอ้นี่เลยฮะ เกม
2PM
ใช่ฮะ
อืม
แร็กนาร็อก
ว้า
โอเค เอ้ยเรามาจัดห้องนี้ก่อนดีกว่าว่าแบบว่าตอนนี้ผมจำไม่ได้ว่าทางไหนที่เรานี่ความจำสั้นแต่ไอ้นั่นฉันยาวความรักนะฮะเฮ้ยทางนี้เราไปยังอ่ะ
ไม่ได้เอาควายมา ไม่ไปแล้วคุณจะอุดน้ำเหรอ นะหลายยาวละ
เฮ้ยนี่ไงน้ำท่วม
โอ้
เฮ้ยเราลืมอะไรหรือเปล่า หาถ่านก่อนไปลงไปหาถ่านไป ไป
จำได้ว่าผมรู้สึกว่าผมตายเยอะในตรงเนี้ย
คุณต้องระวังไงคุณเล่นไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวนี้คุณก็เล่นเป็นแล้วเนี่ยคุณกด Control ที่ผมบอกไป Control เพื่ออะไรนะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงสลาม
ไม่ตก
Control ค้าง Control ค้าง อ๋อตรงนี้แหละที่เรามากัน
อืม
รู้สึกว่าลาวาโดนคุณตักหมดแล้วเนี่ย
เนี่ย
เพื่อความสะดว
ไอ้ตรงเนี้ยแหละ
กสบายผมทำทางให้แล้ว
ขอบคุณครับ
คุณจะได้ไม่ต้อง
ตรงนี้แหละ
มาซี
ตาย10 กว่ารอบ
โอเค เวลาคุณตกลาวาผมแนะนำให้คุณออกมาจากลาวาแล้วคุณก็มาตายด้านนอกเลย
รู้สึก
คุณจะได้มีโอกาสที่ทำให้นี่ทางนี้เปล่านี่ทางนี้เปล่า อ้าวเอ้ย
นั่นแหละทางนี้แหละ ดู ยังไง
ฮัลโหล อยู่กับวีมันมึนนะมันพาเราหลงครับ
หลอกกันนะ เอาสมองผมมัน error
เออรัก
ซอฟต์แวร์มันเสีย
โอเคตอนนี้ผมไม่มีอะไรทำแล้วผมไปหาแร่ดีกว่า
เอ มาลงกันเอ้ยเดี๋ยว มันโอกาสเสี่ยงฮะแคทวอล์กแคทวอล์กแล้วแคทวอล์กตึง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 
เออเจ้าเจ้าเจ้า
สักพักล่วง
พอเหอะ
สักพักล่วงฮะ มาเอ้าโอ้ยคุณผมนึกว่าคุณตกเนี่ยผมว่าทางแถวแถวนี้แหละ เดินเดินไปเดี๋ยวก็เจอครับ นี่ไงฮะเจอแล้ว
เฮ้ยอะไรอะปีโป้
เฮ้ยโอ้ยอย่าเลย มันไม่ดีนะปีโป้เฮ้ยแล้วทางนี้ทางอะไรฮะเนี่ย
ไม่รู้อะผมจำได้ว่าผมตายอะ
เดี๋ยวผมกันก่อน <laughs> โอเค ผมป้องกันคุณไม่ให้คุณตายระดับหนึ่งแล้ว ผมว่าเราเคยมาที่นี่แหละ We used to be here
อืม
เฮ้ยนี่ไงครับคุณนี่แหละทางนี้แหละถึงแล้ว ขากลับนี่ก็แบบว่านะต้องให้คุณเอ็มเข้ามารับเฮ้ยเดี๋ยวผมเอาถ่านก่อนอะ ที่ขุดพัง
ไอ้ยใครอะไรระเบิด
ผมทำที่ขุดพังตีอยู่พังเลย โอเคเดี๋ยวผมได้ถ่านมาผมทำไฟไง พอเรามีไฟเราก็จะอิสระและเสรี ตอนนั้นเราเจอที่ไหนนะที่เราโอ้ว้าวว้าวแล้วคุณก็ว้าวว้าวแล้วเราก็ว้าวว้าวอ่ะนะ
ไม่รู้
ผมจำไม่ได้แล้วสมองผมไปแล้วครับ
เออ โอ้ว้าวว้าวอู้
ว้าว
ว้าว
เฮ้ยทางนี้เปล่าว้าวเดี๋ยว
อู้ว้าว ว้าวลุงข้างหลังผมอะว้าว
อะไรครับ
ว้าวเลยอะ
ว้าว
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 ว้าว ว้าว
ว้าว ผมมีลูกธนูครับเฮ้ยถอย
ว้าว ว้าว โอ้ว้าวว้าวว้าว
มาเดี๋ยวผมจัดการเองเดี๋ยวผมจัดการเองผมจัดการเอง
ว้าวว้าว
ผมจัดการเองไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงผมไม่ต้องห่วงผมไม่ต้องห่วงผม รู้สึกคุณเอ็มเขาจะลงมานี่แล้วนะฮะ
อู้ว้าว
ว้าวเอ้ยที่นี่แหละที่นี่แหละเออกลับกลับกลับว้าวว้าวกลับแล้วว้าวว้าวโชคดีว้าวว้าว
ว้าว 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 ว้าวว้าวว้าว ว้าว
เฮ้ยเอ็มเราเฮ้ยมีหน้าละผมลืมอะไร ผมลืม craft ที่ craft นะ ลืม craft workbench
เบสิกไหนไหนขอดูหน่อยสิ
This is the boy
ว้าว ว้าวว้าวว้าว
นั่นไง ว้าว ว้าว
ว้าว
ว้าว
ว้าวว้าวว้า
ว้าว
โอ้โหดูดิ
ว
ดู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 นี่ดิ
ไหนฮะ
นี่มันเป็นห้องนี่หว่า
ว้าว
มันเป็นมันเอ้ย
ว้าวว้าวว้าว
เดี๋ยวผมทำเอ้ยโอ้โหตกใจเลย เฮ้ยผมมีอาวุธใหม่เฮ้ยโอ้โหโอ้เกือบแล้ว
โอ้ย โอ้สมาคาสมาคาสมาคา
เอ้ย
โอ้ยยากมันไอ้ยี่บอเป็นอย่างหรอกบอไอ้เอฟ
สมาคา อะไร
โอ้ย
เอฟ
<laughs> พวกคุณถอยไป
我想我想呀，
ระวังมันแหลกมันแหลก
มันไม่แหลกแล้วโอเคผมจัดการหูยนี่ไงที่นี่แหละที่นี่แหละเรา
哇，我想呀，
ข้างใต้เป็นลาวาเลยอ่ะ
จะได้เพชร เราจะได้เพชรมหาศาลแล้วครับ ตรงนี้แหละเราจะได้เพชรมหาศาลแล้วเอ็ม
ไอ้
我想我想呀，我想
ผมแป๊บนึงผมสลับอาวุธก่อน ผมมีอาวุธคือการเผาครับ
ไหนเพชรโอ้โหข้างล่างนี่สุดยอด
เดี๋ยวผมปรับไฟก่อนเพื่อการซอมบี้เกิด
โอ้ 我想
เฮ้ยรู้สึกด้านบนก็มีเนี่ยมีป่ะเนี่ย
ว้าว ว้าวลุงข้างหน้าอีกแล้วว้าว
อย่าเพิ่งไอวีลงมาก่อนวีย้อนกลับมาแล้วก็ตามไฟมา
เฮ้ยว้าว ว้าว ว้าวว้าว
ช่วยเอ็มก่อนเนี่ย โอ้โหลาวานี่ไงผมว่าตรงนั้นน่าจะเป็นที่ที่เขาเรียกว่า
ยอด
โอ้ my god
ว่า
ว้าว
ว้าวโอ้ลาลาระวังระวัง
ว้าว โอ้ละ
ไปเดินอย่างนั้นก็ระวังนี่ต้องชิดขอบตรงนี้นั่งแล้วชิดขอบตรงนี้เดี๋ยวเราจะปล่อยน้ำลงมาแล้วปล่อยน้ำลงมาแล้วทุกอย่างจะโอเคแล้วทุกอย่างจะดับศูนย์
หูล่ะล่ะ นี้
มีทางไหมมีทางไหมทุกคน เนี่ย
ไม่มีไม่ได้เอามา
จบละ เนี่ยฮะเนี่ยพอเราปล่อยน้ำทุกอย่างก็
เฮ้ยเฮ้ยอย่าปล่อยมากอ้ายติดต้นอะ
เฮ้ยวี วี
โอ้ยลงอ่ะ
วี วีระวังวีวีวี
เอ้ย
วีถอยวีวีนะ
ว้า
ว้า
กูขึ้นแล้ว โอ้ขอโทษด้วยครับไม่ไหวแล้วต้องคำหยาบแล้วสเต็ปเนี้ย
อย่าพูดคำหยาบครับถ้าพูดคำหยาบเด็กๆเขาดูอยู่
อ๋อ
บางคนก็บอกเฮ้ยลุงพีผมไม่เด็กแล้วนะโอเคฮะเราก็เผื่อผู้ใหญ่เขาดูอยู่
โอ้เมื่อกี้ต้อง เออโอเค
แหมซอมบี้ซอมบี้อันนี้ใต้ดินอัปเกรดนะครับถือดาบด้วย
อยู่แล้วล่ะเฮ้ยโอ้ยโหบนหัวผม ว่าต้องมีอะไรอยู่บนหัวแล้วเนี่ย นั่นไง
เฮ้ยโอ้โหก็ฉังอ่ะเฮ้ย
ชัดเจนโอ้ยถือดาบ <laughs> ทำไมมันไม่สนใจมันสนใจใครวะ มันสนใจเอ็มครับเอ็มเขาไปล่ามันมา รู้สึกว่าด้านล่างนี้เรายังไม่ไปเลยนะเอ็มเดี๋ยวเราไปด้านล่างก่อนสำรวจให้พร้อมให้เพียบพร้อมก่อนอุ้ย
โอ้ฉัง
อุ้ยอุ้ยผมว่ามันเป็นเหวนะ เอาเอ็มเขาขึ้นไปแล้วครับ
ช้างว่าฉันช้าง
เอ็มเอ้ยระวังระวังผมบล็อกการทางให้โอเค เอ้ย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 
คือมา ไอ้ซอก
ค่ะ อะไรอย่าพูดคำหยาบ
เอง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 ไอเองเองเอง
<laughs> ไอหมาก็จบไอหมา
โอ้ยโอ้ยโดนทับลุงลุงลุง
<laughs> วี วีโอ้
เออ
วีโดนทรายโดนกาเวลกบ
โหสุดยอดอะพี่
อะไรฮะ
ในนี้แร่
คุณเจออะไรบ้างหรือยัง
แหละ
ฉันเจออะไรเยอะกว่าที่นายคิด
วีวีอย่าเสี่ยงมึง
โอ้โห
คุณเธอไม่มีพลังโทนี่สตาร์ค
เหล็กกี้
What
โอ้โหเสียงถ้ำวีขวามือวี
โอ้ย what's up man why
อันนี้
what
ผมลืมคราฟอาวุธมาไง
วิธีการกลับบ้านที่ดีคือขุดลงไปขุดขึ้นไปเป็นเส้นตรง
เซ็งเลย เออก็ดี แต่มันจะไปโผล่ก็โผล่
What's up man เฮ้ยเฮ้ย
โผล่ไหนก็เหอะแต่มันก็ใกล้
ลุง
อยู่ในแอร์มันก็อยู่ใน
บ้าน
area บ้านเราลืมคิด มาผมเป็นสปอตไลท์เอง โอ้พระเจ้าช่วย
โอ้ตรงนี้สุดยอด
ใครเอาเนื้อมามั่ง
โอ้โหผมมีชิ้นเดียวชิ้นเดียวเหลือชิ้นเดียว
เฮ้ย เออ
ไม่เป็นไร
โอ้ธนู โอ้ย
กินเนื้อเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งยิงเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งยิง
บวกมันบวกมันบวกมันเลยบวกมันเลยมันยิงผมอยู่มันเล็งผมอยู่มันเล็งผมอยู่ฆ่ามันดิวีฆ่ามันวี มัน
อ่า ไอ้ลูก
<laughs> ขอโทษ
บอกอ่ะ
ทำไมไม่บอกว่าเหลือพลังติดเดียว
บอกแล้วก็บอกแล้ว
โอ้เดี๋ยวว้ามาเดี๋ยวว้ามาให้เดี๋ยวว้ามา
มันต่อกันนี่หว่า
เอาเฮ้ยมัน วีออกเกมเข้าใหม่นะวี อย่าเก็บของของวีอย่าเก็บของของวี ออกเกมเข้าใหม่รู้เลย
ต้องออกเข้าใหม่ครับ
เข้ามาเข้ามา
เข้ามา
อย่าวีมาเก็บของเดินเดินเดินมาเก็บของ
ออก
โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้
อะไรตายอีก
ใจเย็นวี ลงมา เก็บของวี
What's up man
มันเชื่อมต่อกัน เดี๋ยวผมเอาของให้วีก่อนนะรู้สึกผมไปโดของวีมา
เก็บไปก่อนเดี๋ยวผมลงมา
โอเค
ผม เนี่ย
อ้าวแล้วคุณอยู่ไหนฮะวี
ผมอยู่บนบ้าน
เอาแล้วคุณไปอยู่ด้านบนได้ไงเนี่ย
หมอฮู
บั๊กอีกแล้ว ไม่เป็นไรฮะ คุณอยู่ตรงนั้นไปหรือคุณจะลงมาเดี๋ยวผมจะว้าคุณลงมา
ตาย ตาย
อ๋อ
เดี๋ยวผมให้พาคุณมาผจญภัยกับผมเนี่ย
เฮ้ย obsidian เดียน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 
รอแป๊บนึงนะฮะคุณวี มันว้ามายังวี
ยัง โอ้มาแล้วมาแล้ว
มา มาแล้วเนี่ย
เอาของไป
What's up man
What's up man What's up man เอาของไป
เอา เอาของผมล่ะไม่ใช่ตีหิน
นี่ไง
เหยียบเหยียบ น้ำมันแหลกอะ
เดี๋ยวเอาไว้ดิเนี่ยผมวางไว้อยู่เนี่ยมาแล้ว
ว้าว
เนี่ยคุณได้ครบเซตแล้วเนี่ยถ้าอันไหนขาดคุณบอกผม หมดแค่นี้เหรอเอ็ม
ไม่รู้
เราต้องทะลุต่อไปฮะ
What's up man
What's up man What's up man แป๊บนึงฮะเดี๋ยวผมเปิด Facebook กันครับลืมเปิด Facebook เหมือนอะไรขาดหายไปฮะ ผมรู้แล้วครับคนมันทักมาก็ลืมโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วีทำอะไรวี นี่มันทำร้ายร่างกายทางอ้อมชัดๆ
เปล่า เปล่าเขาเปล่านะ เก่าไป
แก้แค้น